โอเค สวัสดีฮะ ผมน็อต Mikoto Gamer แล้ววันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft Island กันเหมือนเดิมนะ โอเค จาก part ที่แล้วที่บอกว่าจะมาทำฟาร์ม NPC ใช่ปะแล้วพอดีเนี่ยเซิร์ฟมันมีปัญหาเมื่อวาน เซิร์ฟมันดับไปฮะ แล้วก็ ไม่เข้าใจนะ พอเข้าเกมมาของในตัวเนี่ยหายหมดเกลี้ยงเลย ดาบ diamond pickaxe diamond แอปเปิลทอง ยา weakness ที่ผมจะมาเนี่ย ตามจริงผมได้มา2ตัวแล้วนะ พอเซิร์ฟมันดับแล้วผมเข้ามาใหม่เนี่ย มันก็เหลืออยู่ตัวเดียว อะไรผมก็ ของอุตส่าห์หามา ดีที่ตังค์ไม่หาย โอเค เราค่อยหากันใหม่แล้วกัน โอเค part นี้ผมจะมาทำ challenge กันดีกว่าเนาะ challenge ในตัวเนี้ย ไอ้เจ้า map จะเกิดได้ไงเนี่ย เดี๋ยวผมขอไปเอาเสบียง ที่เหลือจากโลก Nether ทั้งก่อน มีอะไรบ้างเนี่ย เอามีของกินอยู่เลย โอเค มีอะไรหายไปบ้างผมไม่รู้นะ ไม่แน่ใจ ที่จำได้ก็มีดาบ pickaxe แอปเปิลทอง ผมค้ามาจะมาทำอีกตัวหนึ่ง ทำเป็น3ตัว เอามาเอาเยอะๆ ตอนนั้น ก็อะไรอีกอะ พวกของต่างๆหายเกลี้ยงเลย ผมนี่ จับขมับ อ้อ รู้สึกว่ามีอัปเดต อันนี้ผม พอเราตายเนี่ย มันอัพใหม่เป็นพอตายก็ของตกนะฮะ ผมก็เลย ของตกแล้ว ก็เลยปิดเกาะ ขอปิดเกาะแป๊บนึงนะฮะ โอเค ไอ shop ก็ยังเปิดอยู่เหมือนเดิมแต่ทางเข้าขึ้นมาเนี่ย ผมขอปิดไว้ก่อนแล้วกัน สำหรับคนที่เข้ามา แวะชม แวะมาขอของอะไรเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวผมไปเผา charcoal เพิ่มแป๊บนึง อ้าว ไม้เราอยู่ไหน เหลือแค่นี้แล้ว เดี๋ยวค่อยมาขุดเพิ่มแล้วกันวันอื่น อ้าว มีอันนี้อยู่ เอาอันนี้มาเผาก่อน สัก8 1 2 3 4 5 6 7 7พอเราใส่ไปแล้วอันหนึ่งเป็น8แล้วก็ไม้มาเพิ่มอีก เอามาสัก64อัน ปึ๊บ อ้าว โอเค แล้วก็คราฟทอส โอเคฮะ โอ้ย วิธี โอ้ย มาได้ไงเนี่ย คือเราต้องไปดูตรงนี้ด้วยนะ ว่ามีซอมบี้มาหรือเปล่า เนี่ยมันมาแบบเนี้ย มันจะไปหา NPC ไปหา NPC แล้วทำให้ NPC เรากลายร่างนะ ผมก็ปักทอสด้านบนแล้วนี่ ทำไมมันยังเกิดวะ ขึ้นไปด้านบนแบบ อ๋อ ตรงนี้มืดอยู่ ปักให้ทั่ว ประมาณนี้นะ น่าจะไม่เกิดแล้ว ส่วนตรงนี้เนี่ยผมเอาไว้ปั๊มแผ่นปั๊มอะไรนะ แต่ตอนนี้ขอไม่ปั๊มก่อนแล้วกัน เนี่ยผมได้แผ่นมา ยังไม่ครบเลย มันซ้ำอยู่เนี่ย โอเค เราก็ สิ่งที่ต้องเอามีอะไรบ้างนะ หนึ่ง map นี้สร้าง ยังไงแล้ววะ เอากระดาษสี่ ไม่ใช่กระดาษดิ เดี๋ยวนะ สักครู่หนึ่ง มี map มี compass คือแผนที่ เอ้ย ไม่ใช่ เข็มทิศ หนึ่งแผนที่ หนึ่งเข็มทิศ แล้วก็นาฬิกา แผนที่ เราต้องทำเข็มทิศ2อัน ก็เราต้องเอามาทำแผนที่ เข็มทิศมันครับยังไงวะ เอากระดาษมา4แผ่นไหม แล้วก็เหล็กอยู่ตรงกลางหรือเปล่า แป๊บนึงนะ อยู่ไหนวะ โอ้ ใช้เหล็ก4อันในการทำหนึ่ง ในการทำหนึ่งเข็มทิศ โอเค เดี๋ยวเราส่ง quest ไอ้นี่กันดีกว่า เรามีอยู่31 31นี้หาร5เราก็ได้มา6ก้อน ไม่พออยู่ดี โอเค เราตามแมงมุมเราหมดแล้ว ใส่กับช่อง ตึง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  โอเค เดี๋ยวเราไปเผาตั้งไว้ เราขาดอีก2อัน 2อันเราสามารถส่ง quest อะไรได้บ้าง อ๋อ เรามีอยู่ในคลัง1อัน ในคลังมีอยู่1อัน ยังไง อ๋อ ผมขอเปลี่ยน texture pack สัก part ดูเนาะ ว่ามัน work หรือเปล่า พอดีผมชอบ texture pack อันเนี้ย มันสวยดี นี่เห็นไหม มันฟุ้งฟริ้งฟุ้งฟริ้งงุ้งยิง <laughs> ดูมีมิติดีฮะ นี่ก็เป็น3มิติ ใส่อันนั้นเข้าไป ชื่อ texture pack ว่าอะไรนะ per bd สักอย่าง อันเนี้ย per bd craft นะฮะ ใครสนใจก็เดี๋ยวค่อยทิ้งลิงก์ เอ้ย ทิ้งลิงก์เอาไว้ใน description แล้วกันเนาะ ว่าผมใช้ texture pack อันนี้นะ อันนี้อะไรอะ water breathing มาจากไหนวะ อ๋อ จาก quest เมื่อกี้ 6 ขวด โอ้ ได้6 ขวดเลยเนาะ เยอะจุงจุงจุง เอาใส่ไปก่อน เรายังไม่ใช้นะ เดี๋ยวเราขอเช็คตาแมงมุมในตัวในนี้แป๊บนึงนะ ผมตีแมงมุมแล้วชอบมาใส่ในกล่องเนี่ย ขี้เกียจจัดของ โอเค ไม่มี มีทองอยู่2แล้วเนี่ย จากที่บอกผมเอาทองไป คราฟเป็นแอปเปิลทองหมดเลย แล้วเซิร์ฟมันดันมารี bye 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 แอปเปิลทอง อ๋อ ตรงนี้มียาอะไรเนี่ย night vision กับ ยา heal ใส่เข้าไปในนี้ก่อน มี name tag โอเคระหว่างเรารอเผาเรามา ทำที่อันนี้กันดีกว่า enchant ระวังตรงไหนดีฮะ โอ้ไม่ก็ มายังไงเนี่ย อุ้ย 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 มันเกิดตรงไหนวะอ๋อตรงนี้ตรงนี้ที่มืดๆ โอ้ซอมบี้เพียบเลย <laughs> ตรงนี้ด้วยตี โอเคเดี๋ยว ค่อยทำดีกว่าที่เอ็นชานผมไม่รู้จะวางตรงไหน เดี๋ยวเราค่อยไปปูพื้นสักที่เอาแต่แถวนี้แหละ โอเคเหล็กน่าจะเสร็จละ โอเค6อัน7อันหายอันหนึ่งอีกอันหนึ่งเราได้มาจาก อะไรบ้างวะ อันนี้ไม่ได้ นี่1ไอรอนมันคือตกปลาเหรอ เมียวยากเกินไป อันนี้ก็ต้นไม้อย่างละ16ต้นไม้อย่างละ16เรามีไม่พออยู่นะคุกกี้อันนี้เราทำได้ cocoa bean เราอยู่ไหน cocoa bean รู้สึกว่าเรามีอยู่นะ Where are you cocoa bean cocoa bean นี่ไงเจอละ ไปคราฟกับข้าวข้าวเรามีอยู่ ชักกังบอด <laughs> ชอบเสียงชักกังบอด128ก็ เยอะเนาะ โอเคเราคราฟดู ไว้แบบนี้หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ128ก็64บวกกับ64ได้แล้ว อันนี้เก็บไว้ ทับ4อ๋อเอานมด้วยรู้สึกว่าจะเอานม ใช่ไหมเวทมันให้เอานมด้วย เอานม1ถัง นมเรามีไปเอาถังก่อนถังอยู่ด้านบนอ๋อถังน้ำเราหายไปอันนึงด้วยจากอันนั้นอะ ที่มันเซิร์ฟมันพังเซ็งเลย เซ็งเลย โอเคส่ง คุ้มไหมเนี่ย ถังหายด้วย <laughs> ไม่เป็นไรเพื่อเหล็กหนึ่งอัน เนี่ยนะ ใช้สติ๊กเผาแล้วกัน โอเคเรารออันนี้เสร็จแล้วเรามาคราฟระหว่างที่รออันนี้เรามาคราฟ เรามีอ้อยไหมตรงนี้ เดี๋ยวอ้อยก่อน Go let's go let's go ไม่เอา โอเค เอามานี่ก่อน โอเคครับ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 ใบไอ้กระดาษ โอเควิธีก็ตึงตึง เอ้ยเดี๋ยวดิ มันต้องใช้ redstone มาทำไม นี่ไง redstone เรามีเอาในตัวเราก็มีนี่เมื่อกี้ ลืมดู เหล็ก เอ้ยไม่ใช่มัน craft ยังไงวะ แบบนี้เหรอ เดี๋ยวนะเอา redstone ไว้ตรงกลาง แบบนี้หรือเปล่าใช่ เอา craft 2อันนะเดี๋ยวเราไปเอาอีกอันหนึ่ง เสร็จแล้ว โอเคตริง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 ติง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  อันนี้ เอ้ยได้ยินเสียงคนเปิดประตู อ๋ออันนี้มีเกิด มีใครอยู่ด้านล่างเหรอ โอเค อันนี้ก็แผนที่มารอบแบบนี้หรือเปล่าแล้วก็นี่ไปไว้ตรงกลาง เราก็ได้ map มาหนึ่ง map นาฬิกาก็เอาอู้ทองเราไม่มีอ่ะเราต้องหาทองอีกใช่ไหมเนี่ย นาฬิกาต้องใช้ทองนะถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวผมขอดูในตารางค้าแป๊บนึง นาฬิกา โอ้ใช้ทอง redstone ตรงกลางเรามีทองอยู่2เองอ่ะทำยังไงดี มีทองอยู่2อันเราขาดอีก2 quest ไหนได้ทองบ้างวะ เรามาดู expert นะ expert จะได้ทอง iron นี่คืออะไร redstone dust gold ingot นี่ไง Ender Pearl 15 Ender มันได้แค่1อันเองอะ เราต้องการอีก1อันเรามีอยู่แล้วไอตา Ender เนี่ย ครับสิ expert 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 ส่งตริงแล้วได้ gold ingot มา แล้วก็ขาดอยู่อีก1อันมันต้องใช้ เดี๋ยวนะเรามี ขี้ทองอยู่หรือเปล่า เขาเรียกอะไรนะ gold nugget ไม่มีเลยอ๋อตรงนี้มีทอสอยู่ ต้องรื้อความจำชอบเก็บของมั่ว มี gold nugget มีอยู่2อันเองอ่ะ มันต้องใช้9อันในการ craft เป็น1ทองนะ โอเคเดี๋ยวเราดู quest อื่นที่เราสามารถส่งได้ ทอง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  iron มันต้องใช้อันนี้อย่างเดียว เอ้ยทำยังไงดีวะดาบแรงๆก็ไม่มีจะไปตี Enderman ยังไง quest เก่ามีบ้างไหมที่ได้ตีแล้วได้ทอง เอา X 1 ดัต iron อัน iron 1 iron ไม่มีแล้วอ่ะ บ้านใครขายทองมั้งเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราไป quest แรกๆน่าจะไม่มีหรอทอง ไม่มีเลยทำยังไงดีวะไม่น่าเอาไปครับอันนั้นหมดเลย เอ็กเปิด มีอันเดียวเองอ่ะที่ได้ทอง โอ้ อันนี้ได้1 diamond โอ้ไม่ใช่ เราไป advance ต่อ นี่ก็ไม่ได้ อันนี้ได้1 diamond 3 diamond 5 gold ดีเจ เรามีแผ่นเสียงไม่ครบ คือปัญหา ทองจ๋า นี่ไงโอ้ ฮูฮูฮู เนี่ยข้อเสียของการเก็บของไม่เป็นที่ <laughs> โอเคเราได้ของมาครบแล้วเดี๋ยวเราจะ มันบอกว่าอะไรนะ quest ต้องแผนที่นี่ต้องใช้ด้วยใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่นี่ ครับสี่ expert and use it and use it เราจะใช้ตรงนี้ อู้มาแล้ว เราดูเกาะเราหน่อย อ้าวทำไมไปโผล่ตรงเหลี่ยมนู้นพอดี <laughs> ตรงนี้คือตรงอ๋อตรงเนี้ยเกาะเรา อ้าวแล้วตรงนี้มันคืออะไร อ๋อ โอเคแล้วก็ส่ง quest ตึงตึงตึง ขาดอะไรเอ่ย อ๋อ netherrack แล้วก็1น้ำตาแก๊สน้ำตาแก๊สเรามีอยู่หรือเปล่าในกล่อง คลิกไม่ได้อีก อู้ มี1พอดี netherrack เอ้ยแผนที่อย่าทิ้ง netherrack ก็อันเนี้ยโอเคมีอะไรอีกไหมที่ต้องเอา16 soul sand 16 soul sand soul sand เรามีอยู่ในนี้นี่เอ้ามีแค่6เองอะ มีไหมมีไหม อ้าวเอ้ย ฮูฮูฮู soul sand soul sand soul sand ฮัลโหล อ๋อด้านล่างเรามีอยู่ IS Warp Intro โอเคตีตรงนี้ออกเนี่ยผมขอปิดผมปิดไว้ก่อน กันเหรอ อ้าว ไม่มี soul sand แล้วเหรอ soul sand ไปไหนหมดอ่ะ ผมมีอยู่6อันถ้าผมตีตรงนี้1 2 3 4 5 6 7ไม่พออยู่ดี ไว้ไหนแล้ววะ ผมมีเยอะนะ อันนี้ไม่ใช่ เก็บของไม่เป็นที่เลย นัตโตเจแปน <laughs> โอเคเดี๋ยวขึ้นไปดูใน กล่องหน้าประตูเนเธอร์ ไม่มีโอเค ทำไงดีวะ มีอยู่แค่6เอง เช็คอีกก่อนทีนึงมีไหม ฮัลโหล นี่ไงนี่ไง โอเค ส่ง quest กันเลยมีอะไรอีกไหม ก็ดิ่งดิ่งได้มาแล้วรางรถไฟ diamond 1ก้อน spawn ocelot ocelot นี่คล้ายๆคล้ายๆกับแมวนะ ส่งครั้งต่อไปได้อะไรเนี่ย10 lapis lazuli โอ้เป็นในนั้นด้วยนะเป็นบล็อก น่าทำน่าทำ อ๋อมันยากมันไม่ใช่ยากเกิน มันเสียของใช้เหล็กตั้ง4อันกว่าจะได้มา โอเคฮะ โอ้สวย โอเคฮะ part นี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะโอเคเดี๋ยวผมขอไป แจ้งแอดมินนิดนึงว่าไอของที่หายไปเนี่ยเราสามารถได้เราจะเอาคืนมาได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ถือว่าเป็น ยังไงอะ เศร้า <laughs> โอเค part หน้าเอาไว้เจอกัน part หน้าจะมาทำอะไรเดี๋ยวผมขอไปคิดอีกทีแล้วกัน ผมต้องหาทองมาทำ ไอ้นี่อีก NPC ไม่ก็เดี๋ยวขอ โอ้เพียบเลย มีอันนั้นอยู่ด้วย นั่นน่ะเสื้อสี น้ำตาลมันจะเป็น NPC นะ โอเค part นี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้เนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนร้องจิกจี้จิกหน่อยร้องหน่อยร้องหน่อย มันไม่ร้องเลยจะกังบอด <laughs> โอเคไว้เจอฮะบ๊ายบายยูฮู ยูฮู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 